ครับ เลย
เอาไหน เอาหั้นไทย
โดนแล้วครับ หนึ่ง กำลังมาถึงครับ เนี่ย ยี่สกอะ ครับ ยี่สกนะครับ นี่เลย
บ่ได้ คือสวิงบ่ได้ปลากด ไปมา ไปอีกแล้ว โอ้ย โอ้โห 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 โอ้โห
หายไปไหน
ไปแล้วจ้า ปุ้น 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 ถอนไป ไซส์เดียวกับเมื่อกี้เลยจ้า โอ้ ใหญ่เลยตะกี้หน่อย แต่ ยอ ครับ มาแล้วครับ ตัวที่สอง อุ๊ย ไซส์งามๆ
มีตังใดหรือเปล่า
หว่านหัวเราฮะ
เดี๋ยวก่อน
หว่านหัวเรา เอาละ เอาละ ตักปลาเลย
มาแล้วครับ ปลานิล นี่ยอ
จุดโฟกัส
แน่นอนกะ วัดหาวัด
โชว์หน่อย โชว์หน่อย
จุดโฟกัส
โอ้ เต็มปากมา กลางละ โอ้
อย่างนี้อยู่ยากเนอะ เปิ้นหัน
มาแล้วครับ
กลางนะ แต่ว่าเต็มปากแล้ว
ไซส์งามๆ
ว้าว
มันยืดขึ้นยืดลง กองยืดลงรอบนี้
กันห้ามมาหว่อนเนอะ
ซ้ายครับ ซ้าย ซ้ายครับ
ซ้ายไปไหน ปุ้น ไปซื้อปุ้น ห้ามเอามาหว่าน ห้ามเอามาหว่านกัน
ขอละกะ
เดียวไป
โอ้ย ก็ยังมาไปไกลได้ไกลว่ะ
มันได้วิ่งละ
มันจาดเนาะ
เอาไปทางปุ้น
ต่อหาตุ้มยกเอง
เออ เดี๋ยว สะบัดเนอะ สายต้นใหญ่เลยเนอะ
อะไร
ที่แต่งเอามาไหว้กาอยู่อะ
มันใหญ่แล้ว มันใหญ่แล้ว กระซังกระ
ใช่กัน
ซังใช่ไหม
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยแบงค์แบงค์โชว์หน่อย ซูมมา
อืม
ใส่งามๆครับ
เกือบโลละ โอ้เอาไปเห็น
ว่าได้จ่าย
ตามกูไปเหีย
รักอ่ะ
โอ้
เออแต่ได้คนก็ทำเด้อ เอาหัวใจขีดก้อนไม่พ้นได้บ่
อืม
ได้บ่
มากินปุ้นเหียมากูบ่กิน เอามันได้แล้วก่อน แล้วยัง แล้วใจยัง
เนี่ย โอ้ ไม่อ่ะ มาอีกตัวแล้วครับ
มันหลับก่อน
จัดไปเลยจ้ะ3 ตัวแล้วเนี่ย
ก็
ที่จะไปก็
กินอย่าไปก่อนนะ
ได้ก็ เออบ่ไปสักที่
เมื่อใด
วันแรงเนี่ย
จะล่าเมื่อใด
ไปก็
โอ้ไปจะไปดัดผมอยู่
ดัดผมเซ็ต มาได้อยู่
มา
ได้ก่อ
ไอ้ถึงไปซ้อม
จ้าหน่อย
ถึงปิ๊กมา
โอเค ใส่งามๆครับ
แข่ง
อุชา
โอ้มาอย่าง
ดัดผม วอลลุ่ม
เนี่ยเอาใส่ให้เกมนี้แก